เหมือนทางทีมผู้พัฒนามือถือ OPPO OnePlus realme จะได้ยินเสียงบ่นของผมนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะตั้งเวลาพักหน้าจอไว้แค่ สิบห้า วินั่นเองนะครับ แต่บางครั้งผมก็อยากใช้งานหน้าจอนานกว่านั้นไม่อยากให้มันรีบดับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมัยก่อนผมก็จะหงุดหงิดมากที่มันดับเร็วตอนผมจะใช้งานบางแอปพลิเคชันนะครับ แต่ปัญหานี้จะหมดไปในมือถือ OPPO OnePlus realme เวอร์ชันล่าสุดแล้วนั่นเองนะครับ เราจะตั้งเวลาพักหน้าจอกี่วินาทีก็ได้ แต่ตราบใดที่เรามองหน้าจออยู่นะครับ หน้าจอมันจะไม่ดับเด็ดขาดนั่นเอง ซึ่งเจ้าฟังก์ชันนี้มันชื่อว่าฟังก์ชันสนใจหน้าจอนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปการตั้งค่าในมือถือ OPPO OnePlus realme นั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอเราเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานิดนึงครับ ไปต่อที่เมนูจอแสดงผลและความสว่างนะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือให้ความสนใจหน้าจอนะครับ เดี๋ยวก่อนเปิดเนี่ยผมจะแสดงผลให้ดูก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมตั้งเวลาพักหน้าจออัตโนมัติไว้ สิบห้า วิอย่างที่เราเห็นนะครับ พอครบ สิบห้า วิหน้าจอเรามันจะเริ่มมืดแล้วก็ดับลงแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันให้ความสนใจหน้าจอไว้นะครับ กดเปิดได้เลย พอกดแล้วจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาด้านล่างนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มยอมรับนะครับ จากนั้นนะครับต่อให้เราตั้งเวลาพักหน้าจอไว้กี่วินะครับมันก็ไม่ดับนะครับ ตราบใดที่เรายังจ้องหน้าจออยู่นั่นเอง เดี๋ยวผมทดลองจับเวลาให้ดูเลยนะ เห็นไหมครับว่าเกิน สิบห้า วิแล้วนะครับ หน้าจอยังไม่ดับเลย เพราะว่าใบหน้าและสายตาของผมเนี่ยหันไปทางทิศทางหน้าจอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาหน้าของผมหลบออกจากหน้าจอมือถือตัวนี้นะครับ ดูว่ามันจะดับภายใน สิบห้า วิไหมนะ เริ่มกันเลย เห็นไหมครับ มันดับแล้วครับ พอหน้าของผมไม่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะดับทันทีแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันดีๆในมือถือ OPPO OnePlus realme นะครับ ที่เหมือนกับว่าฟังเสียงบ่นของผมนะครับ แล้วเอาไปแก้ไขนั่นเองนะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ